สังคมไทยในปัจจุบันนี้ ปัญหาเด็กและเยาวชนมีมากขึ้น เพราะบางครอบครัวใช้ความรุนแรงต่อกัน ขาดการสื่อสารที่ดี และได้รับแรงกดดันจากภายนอกเช่น ภาวะเศรษฐกิจ และความเครียดเป็นต้น ทำให้เกิดความขัดแย้งและการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวได้ โดยผู้ที่ถูกกระทำมักจะเป็นเด็กและสตรี ซึ่งเติบโตจากครอบครัวที่ใช้ความรุนแรง จะมีแนวโน้มที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว เมื่อเด็กโตขึ้น มีพฤติกรรมติดยาเสพติดและติดการพนัน และมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศได้
เร็ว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  อย่าร้องเฟิร์ส เฮ้ย ทำไมทำแบบเนี้ย จะร้องทำไมอายคนอื่นเขาป่ะ แล้วแม่อะไรเนี่ยแม่ตักให้เฟิร์สก็มาสะบัดหนีใส่เพื่ออะไรอ่ะ เงียบ เงียบ
โอ้ดื้ออย่างนี้ตีสถานเดียวครับผม
และพฤติกรรมเมื่อกี้ทำมาได้ยังไงฮะแม่สาวช้อนยัดใส่มือเนี่ยมาปัดหนีแม่เนี่ยฮะเฟิร์สทำไปได้ยังไงทำไปได้ยังไงใครสั่งใครสอน
ครับครับกินข้าวนะครับเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะนะ เร็วๆไม่น่ากลัวหรอกเนาะ ไม่ชอบกินหรอไม่เป็นไรนะ
ไงคะ
จัดการเลยค่ะต้องจัดการไม่ได้หรอก
ฉันไม่ไหวอะแกแล้วนะ
จะไปติดเป็นนิสัยนะคะ
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะน้องก็แรงแม่ก็แรงเดี๋ยวไม่รู้เรื่องแป๊บเดียว
ฉันก็คงคุยด้วยเหตุผล
คุณเคยคิดไหมว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ จากการที่เขาชอบเอาเปรียบ อารมณ์ร้าย ชอบขโมย หรือเพราะตอนเด็กๆเขาเคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่ควรเจอ
จากสถิติ 3 ใน 4 ของเด็กทั่วโลก เคยตกเป็นเหยื่อ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรง ซึ่งมีความรุนแรงทางด้านร่างกาย ทางจิตใจ อารมณ์ เพศ และการละเลยทอดทิ้ง
โดยในแต่ละปีมีเด็กไทยได้รับบาดเจ็บจากความรุนแรงและเข้ารับบริการมากถึง 9,000 คนต่อปี เฉลี่ย 1 คนต่อชั่วโมง
ส่งผลกระทบทำให้เด็กเสียความภูมิใจในตัวเอง ผลการเรียนแย่ลง ขาดความมั่นใจ เป็นโรคซึมเศร้า วิตกกังวล หลีกหนีผู้คน ไม่ชอบการเข้าสังคม และเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญหา
ถ้าคุณอยากให้สังคมเราดีขึ้น คุณสามารถทำด้วยการเริ่มต้นตระหนักว่า ความรุนแรงในเด็กเป็นปัญหาที่สำคัญ
การลงพื้นที่นะคะ เราได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมของทางศาลเยาวชนและครอบครัว และได้เข้าร่วมสังเกตการณ์โครงการสัมพันธ์ครอบครัวไทยใจเข้มแข็ง ว่ามีรูปแบบการทำงานกันอย่างไรนะคะทำให้เห็นถึงกระบวนการ แก้ไขปัญหาฟื้นฟูของทางศาลที่ได้นำกระบวนการยุติธรรมมาปรับใช้ด้วยค่ะ
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลาแก้ไขบำบัดฟื้นฟูศาลเยาวชนและครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชน มีหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพและอนาคตของเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติได้ค่ะ การยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ผลในทางสมานฉันท์ได้แก่ การตอบสนองโครงการ เช่น การฟื้นฟูเยียวยา โดยมุ่งเน้นให้เด็กเนี่ยสำนึกผิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ